ตัวที่สามสิบสี่นะครับสุนัขชื่อลีแอนนะครับเพศเมียหมายเลขหู ดี แปดเก้าหกสามครับพันธุ์ลาบราดอร์นะครับอายุสองปีสิบเดือนหนึ่งร้อยนะครับใส่ไว้ สองหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่น บาทครับหมายเลขสองสองเจ็ด สามหมื่น บาทนะครับ นะครับ น้องลีแอนนะครับน้องลีแอนความน่ารักของเขาแล้วแววตาเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น ตบมือเราไม่รอแล้วครับ หกหมื่น บาท หกหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน เราไม่รอแล้วครับโอ้ย แปดหมื่น ตายแล้ว เก้าหมื่นน้องลีแอลเป็นขวัญใจช่างภาพจริงๆนะครับเอาละเก้าหมื่นห้าพันครับ
ความฝันตอนเด็กๆอะครับ อยากจะเลี้ยงลาอ่าลาบราดอร์อยู่แล้วอะครับ แล้วก็ตัวนี้พอดีจมูกจมูกเขาสีชมพู เรียบร้อย ดูเขาเรียบร้อยไม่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 ซนถ้าทางจะทานแล้วนอนอย่างเดียวนะเนี่ย
ดีใจมากที่ได้น้องย้ายบ้านนะครับ เพราะหนึ่งทางเราก็ อาจจะมีกำลังไม่พอที่เข้าไปดูแล ให้ความรักความอุ่นแบบเพียงพอครับ แต่เราก็ดีใจที่เจ้าของใหม่ได้ไปนะครับ ฝากดูแลน้องด้วยนะครับผม ในด้านเป็นพิเศษก็คือเรื่องอาหารอาจจะแบบมีการบำรุงเลี้ยง หรือว่าพาเขาไปรีแลกซ์การว่ายน้ำหรือท่องเที่ยวที่ต่างๆครับ
ตอนนี้ก็เตรียมนำกลับไปเลี้ยงดูแล้วนะคะ เจ้าของค่ะพี่วีรชาติค่ะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ตั้งใจอยากจะไปเลี้ยงเป็นลูกสาวค่ะ ไปแล้วนะคะ